เฟิร์นพัสกรและก็แจ็คแฟนฉัน
ง
เรื่องราวเล่าให้ฟังก่อนได้ไหม
คือ เออยังไง
เออๆ ๆ ๆอะๆ
มันเป็นอย่างนี้
อา เล่า
เมื่อวันเกิดที่ผ่านมาของใบเฟิร์นเนี่ย
อ่านี่นี่คลิปคลิป
เออ ใบเฟิร์นเนี่ยเขาก็ชวนแจ็คแฟนฉันเนี่ย เออ
เฮ้ย
ไปงานวันเกิด
อุ้ยทำไมเขาต้องปัดอะไรออกจากมืออย่างนั้นน่ะ
แล้วแจ็คเนี่ยไม่ไป บอกว่ามีงานต่างจังหวัด
คือวันปาร์ตี้ที่เขารวมตัวกันแจ็คไม่ว่าง
แต่ แต่ไปไปมานางอยู่บ้าน
เออ
นางไม่ได้ไปต่างจังหวัด เสร็จแล้วพอไปถ่ายงานด้วยกันเนี่ย
อ่ะ
แจ็คก็ไปเจอใบเฟิร์น แจ็คเขาก็เอาเค้กเนี่ยนะ
เออเออ
อือๆๆ
ไปแบบเซอร์ไพรส์แบบ happy birthday เฟิร์นปัดออก
โอ้ย
เฟิร์นปัดออกปุ๊บแจ็คก็บอกว่า เฮ้ยก็เอามาให้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูดูดู
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ช็อตนี้ช็อตนี้
อ่ะดู happy birthday นะ
ไอ้นั่นมันบังอยู่เนี่ยอ่า
เออไม่เอา
โอ้
แล้วทำหน้าเครียดๆใส่
ย
<chuckles>
เออแจ็คก็ได้
โอ้
แจ็คก็มากิน
หยิบมากินเอง
ไม่แต่ถ้าดูเอาแค่นี้ก่อนนะ
อืม
อาๆ
ด้วยความสนิทสนมนะยังไม่อ่านสคริปต์เนี่ยนะ เล่นหยอกล้อกันเปล่า
เฉยๆ
คือ คือ คือผมว่ามันต้องมีเรื่องงอนแบบเพื่อนกันมาน่ะ ความรู้สึกนะ เพราะดูจากสายตา acting ที่แจ็คยังกิบ หยิ หยิบมากินน่ะ
เออ
คือคนเราถ้าโกรธกันจริงนะเดินออกแล้ว
อืม
แต่แวว
อืม
ถ้าอย่างแจ็คอาถูกท
ตาเศร้าเลยนะ
ใช่ ๆ ๆ แต่อันเนี้ยคือหยอกเหมือนกับพยายามง้ออะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นแบบแนวแซวเพื่อน
อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วแบบยังต้อง เฮ้ย ไม่ได้ แกต้องมาเคลียร์กับฉันเรื่องนี้ก่อน อารมณ์นั้นหรือเปล่า?
คือถ้าดูแบบคิดมากเนี่ย
เออ
ถ้าจากคลิปเนี่ย คือเฟิร์นเหมือนทำหน้าโกรธ
ค่ะ
ถ้าเป็น acting ก็เนียนกันนะ แล้วก็ปัดเค้กแจ็คก็หยิบมากินเอง
อืม
อืม
เฟิร์นไล่แจ็คไปแต่งหน้า ให้ทำงานอย่าช้า แจ็คก็บ่นบอกว่าอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์
เออ
บอกอ้างพ่อน้องเฟิร์นคือลุงลงเนี่ยให้มาเซอร์ไพรส์เฟิร์นบอกว่าไปไกลๆส้น
ค่ะ
อา
คีน
น่าจะเป็นประมาณนั้น
นั่นแหละ
เออ ก็แบบสนิทกันนะน่าจะขำๆมากกว่ามั้ง
อืม
แต่เรื่องไม่น่าจะมีอะไร แต่กลับเจอ drama นะคะ เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่า แสดงหรือจริงจ๊ะ
อืม
อืม
พร้อมทั้งไม่พอใจใบเฟิร์นที่มีท่าทีและก็ถ้อยคำรุนแรงกับแจ็ค
เออ
พร้อมกับบอกว่าสงสารแจ็คอะ
อ๋อ
แต่หลายคนก็บอกเฮ้ย
นั่นเห็นไหม
เพื่อนเขาเล่นมุกกันหรือเปล่า
อืม
แบบบางทีสายตลกอะเขาก็จะเล่นแบบคำ คำค่อนข้างจะแรงกันอยู่แล้วนะ
ใช่ ก็คือเขาสนิทกันคุณผู้ชม
อืม
จนทำให้ใบเฟิร์นเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนะคุณผู้ชมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผ่าน ไอ จี Story ว่าเฮ้ยดราม่าในวันเกิดเนี่ยจนได้ คลิปนี้เกิดวันที่ ยี่สิบหก เฟิร์นจัดวันเกิด ซึ่งเฟิร์นชวนแจ็คแต่แจ็คไม่มา บอกว่าจะไปต่างจังหวัดแต่ตอนเย็นนะแจ็คน่ะ
ค่ะ
โพสต์รูปอยู่บ้าน
อ่า
อา
เฟิร์นก็คุยว่า เฮ้ยทำไมโกหกล่ะ ก็ไม่มาไม่ได้บอกเราไม่ต้องโกหกด้วย
อ่า
มันว่ากันเป็นอย่างจริง ๆ แต่พอเจอกันปุ๊บแน่นอน
อืม
เขาก็มีการแซวกัน โดยที่ใบเฟิร์นเนี่ยนะพูดตรงๆเลยนะ เขาบอกแจ็คอยู่แล้วว่าเขาถ่ายคลิปนี้เขาจะเป็นคนเอาลงเอง
เออ นี่ไง
แล้วก็เป็นดราม่า
อืม
แต่สรุปทั้งรวมเลยนะ เขาเพื่อนกัน
เพื่อน
เขา
อืม
กัน
เพื่อนกันเขาไม่ได้มีอะไรที่ผิดข้องหมองใจกันเลย
นี่ แล้วเขาก็จะเล่นมุกมันเกน เป็นมุกขาย ขอใช้คำมุกขายประจำกลุ่มเขาเลยนะ
เออ
ซึ่งกลุ่มเนี้ยจะมี
อืม
สี่ คน มีใบเฟิร์น
อ่า
มีแจ็ค มีลุงลง แล้วก็มีนิกกี้ณฉัตร
อ่
เออ
สี่คนนี้เขาก็จะเล่นมุก
า
เอ่อ แบบประมาณใครจีบใครใครเป็นแฟน
เออพ่อหวงบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นมุกไปแล้วที่ออกตามรายการต่าง ๆ คุณ ดังนั้น
เออ
คุณทำใจได้เลยว่าเขาจะมีมุกแหย่กันไปแหย่กันมาอย่างงี้ตลอด
เออแต่แฟนตัวจริง
อืม บางคนไม่เข้าใจไง
ชื่ออะไรนะเจโม่ใช่ไหมที่เขาคบอยู่อ่ะ
เจโม
เออ
เจโม
ตก่ลงตอนนี้ไม่รู้ยังไงกันแน่นะ
ถามสิ
คือคืออยากรู้เรื่องนี้เพราะว่า
ตบโทรศัพท์หาแอร์
ก็ไปแอบ ก็ไปแอบดูใน ในไอจีแอร์
เพราะพ่อลงไม่เอาเลยนะ
ไอในไอจีแอร์
อ่า
เออ
ก็เห็นเจโม่อยู่ในงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิด
เออ
เราก็ถามตรงๆอ่ะ ไปทางนั้นนะวะ ทางแอร์นะว่า
อืม
เอ้ย ใบเฟิร์นคบกับเจโม่อยู่เหรอ
ยังคุยกันอยู่ปะ นี่คุยกันอย่าให้อย่าให้ลุงลงรู้เลยนะ
เออ เออ
นี่ลุงลงไม่รู้นะ นี่เรากระซิบกัน
รู้ไหม
อันนี้เราคุยกันสามคนนะ
นะคุณผู้ชม คุยกันสามคนนะ
เออ
แบบไม่ให้ลุงลงรู้เลยนะว่า เฮ้ย ในงานเลี้ยงวันนั้น
เขาเห็นอยู่ใช่ไหม
มีมะตูมใช่ไหม
ใช่ แอร์แอร์
มีแอร์ เออ มี
แอร์
มี มี
เออใบเฟิร์นยังคบกับเจโม่อยู่เหรอ
แอร์แอร์
อ๋อขอบคุณจ้ะแค่นี้แหละสวัสดีจ้ะ
บ้าแล้วไปบอกกันก่อนแล้วให้พวกเราอากาศโอ๊ยตายแล้วน่ากลัวจังเลย
เออ ทำไมอ่ะ
ใครโทรมาตอนสี่โมงก็ไม่ได้คุย
นี่ นี่สี่โมงยังโอเคพี่เต้น
เออ
อีนี่มันทำกับหนูตอนเช้า
เออโทรมา
เช้าเช้าอยู่
โทร
กำลังเดินทางอยู่ กำลังจะไปทำงานอยู่ มันโทรถามเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็โทรทันที แล้วออกอากาศสดตอนนั้นเลย
เออเนี่ยแล้วเดี๋ยวแอร์นะจะโทรหาหนูไงป่ะอีชั่วอีฮิบุโกะชั่ว
นี่มันทำกับบุ๋มมาแล้ว
ไม่ใช่แล้วหนูก็ชอบไปแกล้งน้องนางก็โป๊ะนางมีอะไรก็เล่าไง
นางน่ารักไงแล้วก็โทรถามอยากรู้
ไม่ถ้านางนั่งอย่างนี้นางไม่เล่า
เออ
แล้วจะโทรไปถามกันอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้านางอย่างนี้นางไม่เล่าไม่
ก็อยากรู้อ่ะ
ก็อันเนี้ยนางไม่รู้ด้วยนะว่า on air น่ะ
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก
เออ
แล้วเดี๋ยวสักพักจะตั้งสติได้หรือมีใคร
อารมณ์เนี้ย
เออ
โทรบอกนางสักพักเดี๋ยวนางจะโทรกลับมาด่า
มาด่าหนู
เออ
ซึ่งหนูยอมให้มันด่าไหม
เมื่อ
ยอม
เมื่อกี้ที่พี่ได้ยินเมื่อกี้ที่ได้ยินคือบุโกะถามว่า
เพื่อคุณผู้ชม
แอร์แอร์เฟิร์นยังคบกับเจโมอยู่เหรอแอร์ตอบคำเดียวเออ
เออ
แล้วหนูก็กดสายทิ้ง
บอก thank you แค่นี้แหละวางเพราะถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่า on air
รายการ
อะไรวะเนี่ย
ปุ๊บมัน ถ้า on air ปุ๊บนะมันด่าหนูออกทีวีสิ
เออ
เออไม่ได้สิเออ
อ่ะล่าสุดแจ็คแฟนฉันก็โพสต์คลิปอวยพรวัน
อืม
ค่ะ
เกิดแล้วก็เขียนข้อความบอก
ค่ะ
Happy Birthday นะแล้วก็แท็กไปนะแอดเฟิร์น ใบเฟิร์นเนี่ยนะฮะสุขภาพ
อืมอืมอืม
อืม
แข็งแรงเฮงๆงานเยอะๆเดี๋ยวพาไปทำบุญวันเกิดคลิปดังกล่าวแจ็คก็ชี้แจงถึงคลิปที่เป็นดราม่าบอกว่าเป็นการล้อเล่นระหว่างเพื่อนเท่านั้นนั่นแหละพร้อมทั้งขอโทษแทนเพื่อนที่คลิปดังกล่าวอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจหลัง
อืม
อืม
จากโพสต์คลิปนี้ลงไอจีส่วนตัวเฟิร์นก็ตอบกลับบอกว่าขอบคุณมากเพื่อนต่อไปนี้จะไม่ทำหน้าบึ้งใส่เพื่อนแล้วนะเดี๋ยวไปฟังเสียงแจ็คเอาบางช่วงบางตอนนะฮะจากคลิปที่ลงนะฮะเชิญครับ
อืม เชิญค่ะ
เรื่องดราม่านะครับก็ผมได้เห็นแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมกับเฟิร์นเนี่ยสนิทกันนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษนะครับ ผมคลิปที่ผมลงไปตอนนั้นเนี่ยคือผมก็เอ่อมีความรู้สึกว่าจริง ๆ ผมผมก็ต้องขอโทษแล้วกันนะครับ ที่แบบผู้ใหญ่หรือว่าพี่ๆบางคนเนี่ยเห็นแล้วมันดูไม่น่ารัก มันดูแบบพูดจาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ เพราะเราเนี่ยเล่นกันอย่างนี้จริง ๆ ครับ เล่นกันแบบเพื่อนนะครับ
ไม่มีอะไรเขาสนิทกัน
เดี๋ยวดราม่าใหม่ ไม่รู้เมื่อกี้ขับรถเองเปล่าแต่ขอบคุณมือเดียวเดี๋ยวดราม่าเรื่องโทรศัพท์ขับรถอีกดราม่าง่ายไง
อืม คน คนจะไม่สังเกตก็ตอนที่พี่สังเกตนี่แหละ
เอาเหรอ เอาตาย
เนี่ยเราว่าตัวเกลี่ยเก่งเหมือนกันนะ
ไม่แต่เนี่ยตอนนี้เท่าที่ดูคือจากซ้ายมาขวาเขาไม่ได้ขับรถนะ
เหรอ
เออ
เขานั่งเป็นคนนั่งนะถ้าที่ดู
อ๋อ อ๋อคนนั่ง
เขามีคนขับรถแจ็ค
เนี่ยเพราะจาก
อ๋
อ่ะ
เขาเขาเขาไม่ก็แฟนเขาก็ขับเพราะว่าเนี่ยดูจากซ้ายเนี่ยเอ่อจากเบลต์อ่ะมันจากซ้ายมาขวาไง
อ อืม
อ๋ออีกมือหนึ่งถือโทรศั
มันไม่ได้
เอ
เออก็อย่าง
พท์
อ
อื
นี้ถืออย่างนี้ไงแล้ว
ตาย
ม
เบลต์มัน
แล้วเข้าใจผิดนี่คุณแก้วตาเจาะจงถามคุณบุ๋มมา
ค่ะ
ว่า
เจโม่คือใครคะคุณบุ๋ม
นี่มีคนตอบแทนแล้วด้วยนะคะ
อ่า
คุณเพชรตอบแทนเลยบอกแฟนเก่าของเฟิร์นที่มีข่าวว่ามีเมียแล้วแล้วเกาะผู้หญิงด้วย
อืม
อันนี้ อันนี้
เขียนเขียนละเอียดเขียนชัดเจนมากเลยเขียนแบบ
อันนี้ แหม เออเอา
อืม
แหมสรุปข่าวเร็วมาก
ประมาณว่าคือคุณลุงลงอ่ะพ่อน้องเฟิร์นไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
คือตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าคบไปแล้วแล้วเพิ่งมารู้ที่หลังว่าผู้ชายคนนี้มีใครบางคนที่ค้างคาอยู่
อะไรอย่าง
อ่
อืม
นั้น
าทำให้ทำให้ใบเฟิร์นค่อนข้างจะช็อกแล้วก็เสียใจ แต่ถามว่าเลิกไหมณวันนี้ภาพที่ออกมารวมถึงที่แอร์พูดเมื่อกี้ก็แสดงว่าไม่ได้เลิก
จาก
เหมือน
เออ
เมื่อกี้ที่บุ๊กโกถามแอร์ว่าไงนะ
อย่างที่ลุงลงพูด
บอกว่าแอร์เขายังคบกันอยู่ไหม
แล้วแอร์บอกว่าอะไรนะ
คบพี่ เออ
อ๋อ
หนูก็ไม่ได้บอกแอร์ด้วยว่า on air เมื่อกี้ พี่ว่าแอร์จะโทรมาด่าหนูไหม
โทรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทร
ไม่เหลือไม่เหลือแกทำใจ
แต่ถ้าเกิดไม่มีคุณผู้ชมโทรไปบอกแอร์ไม่มีใครรู้หรอก
เออไม่รู้จริง
อืมอย่าบอกแอร์นะ
ให้ให้เรื่องนี้มันเงียบๆไป
อย่าบอกแอร์นะอย่าบอกแอร์นะ
เออเออ เอาไป
เออ